เช้าๆนะทุกคน ฟิว สวัสดีรัดจัง
สบายดี
ตอนนี้เรากำลังเตรียม ไก่ ไก่ไก่ไก่ ทอดทอดนะจ๊ะทุกคน
บ่ทันบรรยากาศพอซอยยกของเมื่อกี้
นี่ พ่อใหญ่ซอยยกของ <laughs> นี่นี่ยังมาแล้วเด้นี่นี่ได้อีกแล้วได้เก้าอี้ได้เก้าอี้ ล่มไฟแบกไปไง นะนี่แล้วยังทอดไก่แล้วนะทุกคน เค เอฟ ซี นะคะ อืม มันยังมืดอยู่เลยนี่พี่น้องแต่ว่าอยู่นี่มันแจ้งแหละ มันอยู่บ้านนอกนะมันแจ้งเบิดเลยเด้ อื
ไก่กรอบๆจ้า
ม ไก่ทอด เค เอฟ ซี ของรัดจังนะทุกคน
บ่มีคำว่าอมน้ำมัน
ไม่มีอมน้ำมันนะจ๊ะ เพราะว่าเราคายออกเนาะ <laughs> นี่พี่น้องหอมบอ หอมบอ กินข้าวเหนียวฮ้อนๆนะตอนนี้ข้าวเหนียวเรากำลังตั้งไฟอยู่เนาะ ฮะ
เสื้อหน้ามีเสื้อในใส่
โอ้ยจะแม่นเอื่อยขอเนาะ
มากลับแล้วนะ ดูเอามาสิ
แซ่บแน่นอนพี่น้องกรอบแน่นอนเนาะ สีสวย สวยเหมือนคนทำหรือเปล่า เป็นยังไงล่ะจัง มาอยู่นี่ตื่นเช้าก่อนอยู่กรุงเทพหลายเป็นยังไง
สบายดีมีความสุข
สบายสบายเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้ไปเบิ่ง
สบายสบายบ่เร่งรีบ
เพราะว่าอยู่กรุงเทพนี่เขาตื่น สิบโมง <laughs> รัดจังนี่ตื่นสิบโมงแต่ว่านอนตีหนึ่งตีสองโอ้โห เห็นอะไรแปลกๆไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งรัดจังสิเอาไก่ลงไปนะ นี่ เอาน่องลงก่อนมา อันนี้เป็นชิ้นเนื้อ เนื้อหนังอือหือ อืมเป็นยังเนาะ <laughs> เนื้อหนังอันนี้นะเนื้อหนังนะทุกคน เออเออหันตัว เบาๆสิมันกระเด็นสิขาค่อย อืมพี่น้องกระทะทองแดง โอ้โมแมน กระทะรัดจัง โอ้ไม่มีใครเห็นใช่ไหม เช็ดหน่อยเนอะ เรียบร้อย ตอนนี้กำลังเดือดพรึดๆๆแล้วก็กลิ่นหอมออกมาแล้ว อืม เฮาก็อย่าอยู่ห่างๆแหน่จักหน่อย เพราะว่าจังนี้
อ่ะตีไก่ไปจัดร้านก่อนไปจังหน่อยเล็กน้อยมา ไปพี่น้อง ผ่านน้ำตาปองไปอีกเด้อคืนนี้ มื้อนี้ สวย
ที่สวย
ค่ะสวยบ่
แม่ค้าสวย
ตื่นอาบน้ำแต่ดึกๆพี่น้องเอ้ย
แม่ค้ากับไก่อันได้สวยพี่น้อง อาบน้ำตั้งแต่
อาบน้ำแต่งตัวชำระร่างกายให้สะอาดเนาะ
แต่ตีสี่ <laughs> เป็น อีแม่ค้านี่ก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ยรับจ้างอาบน้ำแต่เช้า <laughs> ปกตินี่
ไล่ตัวบ่
สี่โมงเช้ายังบ่ทันนี่เพราะว่าเฮ็ดงานดึกเนาะ เฮ็ดงานดึกก็ตื่นสาย นี่ เทให้หน่อยละจางเทเส้นนี้เลย
เอาน่องไก่ใส่เอาน่องไก่ใส่ถาดหน่อยเด้อ
เบาๆเด้อ เทขาดน้อยบ่
อืม เอาปีกใส่ถาดหน่อยเพราะว่าปีกมันร้อน
โอเค
น่อง
คือบ่พี่น้องไหมคะ ไก่ของเฮา
แซ่บ
เฮ็ดไปนำซิมไปนำ อืม ถือฟาซีไปด้วยทุกคน ไว้ครอบไก่ อะไรนี่ น่องซุกซ่า พ่อเราเบื่อ
อืม
อ่ะเอาขึ้น นี่เขาพักน้ำมันไว้ก่อนนะ นี่พักน้ำมันไว้ก่อนแล้วก็เอาปีกลงเลยทางนี้เออ เบาๆเบาๆ ไก่ทอด เค เอฟ ซี นะทุกคนแวะมาอุดหนุนรัดจางเด้อ
ได้มาเมานะเด้อโทรมาสั่งได้เด้อ
โทรมาสั่งได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวไปส่ง
ทักเฟซมาเมา
<laughs>
ทักเฟซมาเมาให้เด็กน้อยกินได้เด้อ ผู้ใดอยากเลี้ยงนักเรียนเลี้ยงเลี้ยงได้เด้อ เมาเลี้ยงนักเรียนก็ได้เด้อ
ใครสนใจเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ใดใจดีเมาเลี้ยงนักเรียนประถมนะเด้อ เด็กน้อยมักกินแห้งพี่น้อง เค เอฟ ซี นะ เค เอฟ ซี บ้านนอก
ผู้ใดสนใจเนาะพี่น้อง มาเมารัดจังได้เด้อพี่น้องเมาไก่รัดจังเนาะ อันนี้บ้านเนาะพี่น้องเนาะโอ้หาทอดอยู่นี่แต่พูน ร้านค้าเขาไปนั่งอยู่หน้าปากซอยของพี่น้องเพราะว่า อยู่ข้างในหลืบนะคนบ่เห็นเนาะแล้วเขาสิย่างไป หน้าปากซอย นี่สวนผักพ่อใหญ่ โอ้ย ลมเฮามาจากกรุงเทพพี่น้องสีเขียวเหลือง ลายตาในจักหน่อยเนาะ นี่น้ำยางสำหรับมัดของ นี่ไก่ของเฮานะทุกคน นี่เป็นไก่เขย่าแบบนี้ แล้วก็เพิ่นเขย่าให้เด็กน้อยเพิ่นจะมีรสชาติแบบนี้นะ ไก่แซ่บ นี่ผงปาปริก้าบาร์บีคิวแล้วก็ชีส นี่พี่น้องได้ไปแล้วยี่สิบบาทขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะ นี่พี่น้อง เอาไก่นะนี่ เย็บใส่กระปุกไปนี่ก็ใส่ผงเนาะแล้วแต่เด็กหน่อยเพิ่นหมัก
เอามาเขียนอีกในเด้อ
ผงนั่นผงนี่เนาะนี่ ผงนั้นผงนี่ใส่นี่แล้วก็ ปิดฝา เขย่าบาดนี้โอ้ยเด็กหน่อยมาคักมันยังแซ่
จวดเลย
บ แซ่บวันละจังเรียบ
แซ่บ อันนี้
คนทอดไก่พี่น้องกินไก่ไปนะ
สิอ้วนอยู่ดอก
แน่ เฮ็ดยังอันนั้น
ซิม
ซิมเบิ่ง เทค
โอ้
เทครสชาตินะพี่น้อง
ลงเบิด ลงเบิดเสียดายของ
โอ้ยใส่ลายขนาด ปิดดีๆเด้อขนาด มันปิดบ่ดีแล้วมันจะระเหย แล้วมันจะเป็นก้อนเด้อันนี้นะผงอันนี้เนาะ ไปแล้วพี่น้องสำหรับเสาร์นี้เนาะ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่มาอุดหนุนละกะติดตามรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อยากเมาไก่ละจังกับเมาเด้อพี่น้อง เมาแจกเด็กน้อยก็ได้เด้อแจกผู้เฒ่าก็ได้เด้อ ไปแล้วทุกคน กระปุก เงินทอนเฮาบ่ทันมาเนาะให้ไปเอาเงินทอนกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะไปแล้วบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเด้อ